Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those
โย่สวัสดีครับพบกับผมนาซาวันนี้เราจะมาถึงคิวของเจ้าปืน ดีดทับปอกแล้วกัน ของจากพี่จีนนะครับในหลังจากที่เรารีวิวตัว magazine ระบบ magazine จะมาเยอะแล้วก็ถึงคราวที่เราจะมารีวิวเจ้าระบบ Single Action หรือว่าระบบพวกระบบลูกโม่ครับผมก็ ผมขอใช้คำว่ามัน มันเป็นโมเดลเดียวกันแต่เปลี่ยนหลาย pattern แล้วกันในชื่อของเจ้า แซด พี ไฟว์ นะครับผมมาพูดถึงกระบอกแรกกันดีกว่าเออผมจะเข้าเนื้อหาอย่างรวดเร็วแล้วกัน กระบอกแรกครับผมมันจะ แซด พี ไฟว์ ซึ่ง ถอดแบบแบบ พูดกันตรงๆเลยก็คือมันก๊อปมาจากเจ้าลูกโม่วินกันหรือแดนเวสันหรือแบรนด์ต่างๆที่เป็นระบบ ซี โอ ทู ครับผมของเวอร์ชัน บี บี กันมันก็ถอดแบบมา ถามว่าเป๊ะไหมผมไม่ค่อยผมไม่เคยได้จับเจ้าตัวแดนเวสันหรือพวกลูกโม่วินกันแต่คิดว่าอาจจะ ใหญ่กว่าเล็กกว่านิดนึงครับผมโอเค มาพูดเจ้าตัว Nerf เวอร์ชัน Nerf ก่อนก็คือมีระบบเดียวก็คือระบบ Single Action ก็คือง้างนก ยิงทีละนัดครับผม ไม่มี Double Action นะครับต้องง้าง เพื่อทำการ ยิงอย่างเดียว ก็ โดยรวมก็สวยนะครับผม ก็เอามายิงเล่นขำๆได้ความแม่นไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นระยะที่หวังผลก็ประมาณเมตรถึงสองเมตรแค่นั้นเลย เพราะว่า ลมมันน้อยครับผม เวลาเราบรรจุลูก บรรจุลูกเราก็จะปลดปลดตรงนี้ปลดตรงตรงตัวเปิดโม่ครับผม มันจะยิงอย่างนี้ อ่า แล้วเราก็ ยัดลูกเข้าจากทางด้านหน้าของโม่ครับผม ตัวที่สองกันครับผม ตัวนี้ก็คือเจ้า Colt Python สามห้าเจ็ดครับผม ซึ่ง มิติหรือ รูปลักษณ์ไม่ได้สวย ไม่ได้สมจริง ไม่ได้ตรงเป๊ะตาม Colt Python เลยเป๊ะๆเลย ก็คือมันมันแค่เปลี่ยนหัว จากวินกันหัวให้ผู้เข้าใจตรงกันเลยกัน ก็คือหัววินกันถอดหัวจากวินกันออกมาแล้วก็ใส่หัว Colt Python ออกไปเลยแค่นั้นเลยความ มักง่ายของปืนพี่จีนนะเนาะ ลด cost แต่เพิ่ม <laughs> ลด cost แต่เพิ่ม gadget เพิ่มการตลาดนั่นแหละเออ ก็คือเพิ่มความหลากหลายแต่ ยังใช้โครงสร้างเดิม ตัวนี้จะไม่เหมือน ผมขอใช้คำว่า มันเป็นที่ผมซื้อมาเนี่ย ที่ผมได้มาเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่า แบบ low cost ละกันก็คือมีระบบเดียวไม่มีระบบง้างยิงนะครับผม เป็นระบบแค่ double action อย่างเดียวเลย action แล้วก็สามารถ คับปลอกได้ แค่นั้น ซึ่งระบบของมันระบบ เหนี่ยวนำลูกก็ เป็นระบบสปริงที่อยู่ภายในปลอกแต่ละปลอกนะครับผม ส่วนของภายในปืนจะเป็นแค่กลไกช่วย ในการยิงแค่นั้น เราก็แค่เอาลูกจุกแดงเนี่ยใส่เข้าไปในปลอก แล้วก็ เหนี่ยวเหนี่ยวตรงตูดแล้วก็นกสับเนี่ย นกสับมันจะ กระแทกกระแทกกับก้นก้นเอตูดปลอกเพื่อตีสปริงให้มันออกไปนะครับผม ก็ประมาณนี้ โดยรวมผมก็ ชอบนิดๆแต่ก็ไม่ได้ชอบมาก เพราะว่าผมไม่ชอบที่มัน มักง่ายใช้ตูดของ Colt Python เอ้ยตูดของลูกโม่ ลูกโม่วินกันแค่นั้นเลยที่ผมไม่ชอบ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ Smith and Wesson สามห้าเจ็ด เอ็ม เอ็น พี ที อาร์ แปด มั้ง ที อาร์ แปด หรือ พี พี แปด เนี่ย ซึ่งเป็นลูกโม่ทำออกมาที่มีความได้เข้าด้านบนมีรางพิทาคินี่ ใส่ dot ใส่อุปกรณ์อื่นๆได้ ผมเอา dot ของเจ้าตัวปืนจีนที่เคยรีวิวก่อนหน้าเนี่ยมาใส่ แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างสามารถใส่ไฟฉายได้ ซึ่งลองใส่แล้วไม่สวย ผมก็เลยไม่ใส่ก็เลยปล่อยเซอร์ไปอย่างนี้เลย ยังเป็นระบบเดียวกับ Colt Python นะครับผมก็คือ double action อย่างเดียวไม่มี What the hell ซึ่งจุดสังเกตอย่างหนึ่ง ของเจ้าซีรีส์เนี้ย ของเจ้าตัวเนี้ย คือบางทีผมก็งงนะว่าแบบ เดี๋ยวนะพอดีปอกหลุดออกไปอันนึง หายแล้ว ตกจุดที่รกที่สุดด้วย ปอกพังไปอันหนึ่งเดี๋ยวขอคัดก่อน ซึ่งจุดหนึ่งที่ผม งง งงกับมันเลยก็คือถึงตัวเนี้ยจะใช้ ระบบเหมือนกัน แต่ปอกไม่เหมือนกัน ปอกไม่เหมือนกันไม่พอนะ นึกว่าจะแบบเอออาจจะทำมาเพื่อแค่แตกต่างที่ปอกก็คือแตกต่างทั้งโม่เลยครับผมโดยเจ้าปอก ของเจ้าตัว Smith and Wesson ตัวเนี้ย มันจะเป็นปลอกแบบเดียวกับเจ้าตัวเจ้าพวกซีรีส์ปืน magazine นะครับผมใช้ปลอกแบบเดียวกันเลยขนาดเดียวกันเป๊ะเลยไม่แน่ใจเดี๋ยวผมเอามาเทียบอีกทีหนึ่ง ก็ใช้ปลอกแบบนี้แต่ ของ Colt Python นั้นของ Colt Python จะเป็นปลอกยาว เออผมก็งงเหมือนกันว่า ตอนเขาทำกันนี่เขายังไงวะ เขาคิดกันยังไงหรือมันอาจจะเป็นคนละซีรีส์ที่ออกมาตามช่วงเวลาก็คือนึก ซีรีส์ก่อนทำปลอกมา แบบนี้ ซีรีส์ก่อนทำปลอกมาแบบนี้แล้วก็ค่อยกลับไปทำ แบบปลอกดั้งเดิมที่มันต้องเป็นปลอกยาวครับผม เอ่อไม่มี safety ทุกตัวไม่มีระบบ safety เลยนะครับผม ทีเนี้ยอีกหนึ่งลูกเล่นของมันก็คือทุกตัวที่มียกเว้นเจ้าไอตัว Nerf เนาะก็คือก้าน สามารถ ดีด อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในศัพท์ลูกโม่สามารถกดเพื่อดัน ดันออกมาได้ดัน ปลอก ให้ออกมาได้ง่ายๆเวลาเรา reload เร็วแล้วปลอกมันไม่ไหลตามแบบเมื่อกี้ เราก็สามารถช่วยให้มัน กดเพื่อดันออกมาได้ครับผมระยะความแม่นก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเหมือนเดิมครับเพราะว่าระบบของมันจริงๆอ่ะก็คือ เจ้าตัวสปริงคือจะเห็นได้ตามพวกคลิป เอ่อพวกร้านที่เขาเอามาขายอ่ะเวลายิงไม่ยิงเป้าใกล้คืออาจจะหนึ่งส่วนหนึ่งคือมุมกล้องด้วยแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือ มันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นครับผมมันคือพอยิงได้แบบขำๆครับผมประมาณเมตรหนึ่งนี้ก็ยังเก่งแล้วนะเมตรหนึ่งที่ว่าแม่นเนี่ย ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Smith and Wesson ตัวที่ผม ชอบมากพิเศษผมไม่รู้นะว่าของปืนจริงมันมีไหมแต่ที่เห็นรู้สึกใกล้เคียงสุดที่รู้สึกนะ มันจะมาจากเจ้าตัวลูกโม่ ซี โอ ทู ที่เป็นระบบ ยิงลูกเหล็กอะไรประมาณนี้ที่เป็นแรงๆที่เขาเอาไว้ยิงกันที่ บ้านเราไม่ค่อย เน้นมาสะสมมันจะมาเอาลงสนามไม่ได้หรอก คือทรงมันไซไฟและเท่มากเลยพอดีผมมีแผนที่จะทำหนังไซไฟอยู่ก็เลยรีบกดเจ้าตัวนี้มาซึ่งตัวนี้ผมว่าเท่สุด ทั้งหมด ตัวนี้จะมีสองสีก็คือสีนี้กับสีขาว ประมาณนี้ ปลอกก็ยังใช้ปลอกแบบเดียวกับเจ้าตัว เจ้า Smith and Wesson ที ที แปด นะครับผมเป็นปลอกขนาดเดียวกัน ด้านบนมีรางพิทาคินี่สามารถติดจอดได้เหมือนเจ้าตัวสมิธแล้วก็ด้านล่างเป็น ด้านล่างเป็นรางพิทาคินี่เต็มรางครับผมซึ่งทำให้มันดูสวยมากพอติดไฟฉายแล้วก็ดูเท่เลยแต่ข้อเสียคือมันจะติด ไอ้ตรงเนี้ยแต่เดี๋ยวหาไฟฉายอีกตัวมาใส่ก็ได้มันก็จะปลดโม่ได้เต็มสุดนะครับอันนี้มันจะติด ก้านปลอกมันจะติดนิดนึงก็ยังพอ ถอดออกมาได้นิดหน่อย ทีนี้เรามาดูแต่ละกล่องให้อะไรมาบ้าง เราจะมาดูเจ้าตัว แซด พี ไฟว์ ตัวแรกกันก่อนครับผมก็จะมาหนึ่งปืน แล้วก็ ลูกกระสุนเนิร์ฟยางครับผม ที่จะให้มาประมาณสิบกว่าปลอกหัว ไม่ใช่ไม่มีหัวจุกให้มาแต่หัวตันอย่างเดียวครับผม แล้วก็ แซด พี เอ้ยโคไพทอนก่อนสิเอออย่าลัดคิวอย่าลัดคิว โคไพทอนก็จะให้มา เหมือนให้มาประชดมากเลยก็คือ หนึ่งปืนแล้วก็ปลอกหกนัดในนี้แล้วก็ ปลอกสำรองอีกหก แล้วก็หัวกระสุนที่ ให้มาโคตรเยอะ ให้มาสี่ถุง ผมก็เออเหมือนพี่ให้ประชดผมมาเลย แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าดีอย่างนั้นมีอะไร อะไรปอกอันเดียวที่ผมเสียดายเวลายิงทุกครั้งเนี่ยเวลาถ่ายรีวิวก็คือหัวปอกเนี่ยผมไม่กล้ายิงเลยเพราะว่าถ้าเกิดเวลายิงปุ๊บ แล้วพื้นที่ที่ผมถ่ายคือมันเป็นหญ้าอะไรเงี้ยมันหายาก ทีนี้มาจะดูเจ้าตัว ลูกโม่ไซไฟแล้วกันใช้คำนี้เอ่อ ให้มาปอก ปอกเดียว หนึ่งปืน แล้วก็กระสุนหกนัดไม่มีกระสุนสำรองให้แล้วก็เจ้า Smith and Wesson ก็ไม่มีกระสุนสำรองมาให้นะผมปลอกสำรองมีแค่ปลอกเดียวคือ แต่คิดว่าถ้าเกิดว่าปลอกมันใช้ร่วมกับไอ้ปลอก ของตัว magazine ได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากสำหรับผม ก็เดี๋ยวมันคงหาซื้อเพิ่มได้แหละแล้วก็กระสุนหัวกระสุนทดสอบอีก สองถุงนะครับผม จุดสังเกตอย่างหนึ่งของเจ้า แซด พี ไฟว์ ตัว ทุกตัวเลยผมคิดว่ามันอาจจะทำมาเพื่อหลบลิขสิทธิ์ก็ได้นะ คือตัวปุ่มกดโม่ไอตัวที่มี checker ของตัวระบบลูกโม่ปกติ checker ตัวปลดโม่จะอยู่ด้านหลังเพื่อดันไปด้านหน้า นึกภาพออกไหม แบบอย่างเงี้ยกดกดเพื่อไปด้านหน้าเหมือนแบบนี้เลยแบบแบบเจ้าตัว แซด พี ไฟว์ Nerf ตัวนี้เลย จุดสังเกตก็คือเวลาเราปลดโม่เราต้องดันถอยหลังแทนซึ่ง ผมไม่ค่อยอาจจะทำมาเพื่อหลบลิขสิทธิ์ก็ได้มั้งคือเวลาเรากดเราต้องดันอย่างนี้เพื่อปลดโม่อ่า ไม่เหมือนพวกลูกโม่ทั่วไปที่เราต้องดันไปข้างหน้าเพื่อปลดโม่นะครับผม
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think
ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า ซีรีส์ลูกโม่ที่ผมเห็นมีอยู่ณตอนนี้นะผม ผมหวังว่านะ ในส่วนตัวผมผมมองว่าอนาคตเนี่ยมันจะทำพวก อ่าพวกโมเดล ที่เป็นลูกโม่คาร์บอยอะไรเงี้ยคือมันมีแหละ แต่มันเป็นราคาที่ค่อนข้างจะ high grade นิดนึง ซึ่งสำหรับผมคิดว่าถ้าเกิดราคานั้นน่ะ ขยับเก็บไปอีกนิดนึงนี่ก็คือได้พวกลูกโม่ บี บี กันไปแล้ว ก็ ยังไม่เอาซะเท่าไหร่นะผม จริงๆมันมีอีกหลายตัวมากเลยสำหรับซีรีส์ลูกโม่ทั้ง Sky Marshal Luger แอล อาร์ ซี ที่เป็นนกสับในครับผม แล้วก็มีอีก โอ้โห เยอะแยะสำหรับรีวิวซีรีส์ลูกโม่ซึ่งผมคิดว่า หลังจากจบรีวิวตัวนี้ไปก็อาจจะมาทำพวกปืนอารมณ์ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยทยอยตามหาพวก ลูกโม่ อื่นๆของลูกโม่ปืนจีนนะผมเอามารีวิวให้ดูชมก็สำหรับ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผม เจอกับ
Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo.
Yeah, I'ma do what I want to. Something I can't undo. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?